กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยจ้า <laughs> ต้องมากรีดอยู่โคราชนี่นะจ้า
ตอนไหนจะกลับบ้าน
เราเป็นชาวครีเอเตอร์ เราก็ต้องมาหาคลิปก่อนนะคะ
ไป
อ่ะ คนละเนี่ย น้ำยางล้นถ้วยจ้า
สุดท้ายอายเขามันได้น้อย
บรรยากาศยามเช้า หยอดน้ำกรดวนไป